สวัสดีค่ะเด็กๆ มิสพรวิไล เจนศรีนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้ววิชาสุขศึกษาระดับชั้นป .3 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับความปลอดภัยจากอุบัติเหตุในการเดินทางกันค่ะ ก่อนที่เราจะเรียนคุณครูมีเกมลับสมองนะคะ ให้เด็กๆเข้าไปเล่นเกมลับสมองกันนะคะ นั้นไม่รอช้าเราไปเล่นเกมลับสมองกันค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับพี่หวาหวาและช่องหวาหวาคิดอาร์ตนะคะ วันนี้พี่หวาก็จะมาชวนน้องๆเล่นเกมนั่นก็คือเกม หารูปภาพตามคำใบ้ค่ะ มีด้วยกันทั้งหมด 10 ข้อนะคะ โดยพี่หวาจะจับเวลา 10 วินาที ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มเล่นเกมกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 สิ่งใดมีรสชาติแตกต่างจากพวก เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อขอไข่ค่ะพริกซึ่งมีรสชาติเผ็ด ข้อที่ 2 สิ่งใดที่ไม่สามารถส่งเสียงได้ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อกอไก่ค่ะหนอน ข้อที่ 3 เนื้อผลไม้ชนิดใดมีสีแตกต่างจากพวก เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้ององูค่ะองุ่น ข้อที่ 4 สิ่งใดมีผิวสัมผัสอ่อนนุ่ม เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อขอไข่ค่ะ ฟองน้ำ ข้อที่ 5 สิ่งใดมีผิวสัมผัสแตกต่างจากพวก เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้ององูค่ะแอปเปิล ข้อที่ 6 สัตว์ที่มีเสียงร้องกาบกาบคือข้อไหนคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อคอควายค่ะ เป็ด ข้อที่ 7 สัตว์ที่มีเสียงร้องโฮ่งโฮ่งคือข้อไหนคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะคือข้ององูค่ะ สุนัข ข้อที่ 8 สัตว์ที่มีเสียงร้องจิ๊บจิ๊บคือข้อไหนคะ เริ่มจากเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อขอไข่ค่ะ ลูกไก่ ข้อที่ 9 สัตว์ที่มีเสียงร้องมอมอคือสัตว์ชนิดใดคะ เริ่มจากเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อกอไก่ค่ะวัว ข้อที่ 10 สัตว์ที่มีเสียงร้องอบอบคือข้อไหนคะ เริ่มจากเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้ององูค่ะ เสียงร้องอบอบนั่นก็คือกบค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับเกมหารูปภาพตามคำใบ้ เป็นไงบ้างคะ พอจะเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆได้ไหมเอ่ย ส่วนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องวาวาคิดอาร์ตให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่กับเกมหน้านะคะ บ๊ายบาย
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ไปเล่นเกมลับสมองกันมา ทุกคนได้ 10 ข้อหมดเลย เก่งมากค่ะ นั้นเดี๋ยวก่อนที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะ เราไปเรียนรู้คำศัพท์กันค่ะ Words to learn. Number one, by land, by land, B Y by L A N D land, by land แปลว่าทางบก Number two, waterway, waterway, W A T E R W A Y waterway แปลว่าทางน้ำ Number three, by air, by air, B Y by A I R air, by air แปลว่าทางอากาศ นี้เรามาเข้าสู่การเรียนกันนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับความปลอดภัยจากอุบัติเหตุในการเดินทางกันค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าการเดินทางภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ เก่งค่ะ Travel นะคะก็คือการเดินทาง ทีนี้ครูอยากรู้ค่ะ ในการเดินทางเราแบ่งออกเป็นทั้งหมดกี่ประเภท 3 ประเภทค่ะ ได้แก่การเดินทางบก ทางน้ำ และทางอากาศค่ะ ซึ่งการเดินทางนะคะที่มีผู้คนใช้ในการจำนวนมากและย่อมเกิดอุบัติเหตุบ่อยๆเกิดขึ้นนะคะ ก็จะมีกันอยู่ 2 ประเภทค่ะ คือทางบกและทางน้ำนะคะ เด็กๆ เรามาดูวิธีปฏิบัติตนเพื่อความปลอดภัยจากการเดินทางทางบกกันนะคะ เด็กๆต้องปฏิบัติตนตามดังนี้นะคะ ข้อที่ 1 ทางเดินบนทางเท้าค่ะ ต้องเดินชิดริมด้านในนะคะ หากถ้านักเรียนจะเดินริมถนนนะคะ ต้องเดินริมทางด้านขวามือของตนเองนะคะ เพื่อให้มองเห็นรถที่สวนไปมาค่ะ ข้อที่ 2 ไม่วิ่งเล่นหรือหลอกล้อกันริมถนนนะคะ เพราะอาจจะทำให้เด็กๆโดนรถเฉี่ยวชนได้ค่ะ ข้อที่ 3 ข้ามถนนนะคะ ควรใช้สะพานลอยหรือทางม้าลาย และถ้าเกิดเราไม่มีสะพานลอยหรือทางม้าลาย เด็กๆจะข้ามถนนอย่างไรคะ ใช่ค่ะ หากถ้าเราไม่มีสะพานลอยหรือทางม้าลายนะคะ เด็กๆต้องมองดูรถทางขวามือและมองทางซ้ายมือ และก็กลับไปมองทางขวามืออีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อถนนไม่มีรถแล้วเราถึงจะข้ามอย่างระมัดระวัง ไม่ควรวิ่งนะคะ เพราะอาจจะทำให้หกล้มได้ค่ะ ข้อที่ 4 การขี่รถจักรยานยนต์นะคะ ชิดริมด้านซ้าย และต้องสวมหมวกกันน็อกทุกครั้งนะคะ เหตุที่เราต้องสวมหมวกกันน็อกเพราะอะไรคะเด็กๆ เพราะการสวมหมวกกันน็อกนะคะ จะช่วยป้องกันศีรษะได้รับอันตรายหากเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ ข้อที่ 5 การขึ้นลงโดยสารนะคะ ควรนั่งหรือยืนให้เรียบร้อย พยายามหาที่เกาะให้ยึดมั่นคงนะคะ ไม่ห้อยโหนบริเวณประตู ขณะขึ้นหรือลงจากรถนะคะ เมื่อรถจอดสนิทแล้วเท่านั้นค่ะ เพื่อความปลอดภัยนั้นเด็กๆต้องควรนำไปปฏิบัตินะคะ ในการเดินทางทางบกค่ะ นักเรียนมาดูวิธีปฏิบัติตนเพื่อความปลอดภัยจากการเดินทางทางน้ำ Waterway กันนะคะ นักเรียนจะปฏิบัติตนอย่างไรมาดูกันค่ะ ข้อที่ 1 ยืนรอเรือในบริเวณที่กำหนดไว้นะคะ ไม่ควรรอเรือบนโป๊ะนะคะ เหตุที่เราไม่รอเรือบนโป๊ะเพราะอาจจะทำให้พลัดตกน้ำได้นะคะเด็กๆ ข้อที่ 2 รอให้เรือจอดเทียบท่าให้สนิทก่อนขึ้นลงเรือทุกครั้งนะคะ 3 ขึ้นลงเรืออย่างเป็นระเบียบไม่แย่งกันนะคะ และเราควรให้ผู้โดยสารบนเรือนะคะที่ขึ้นมานะคะจากเรือก่อนแล้วเราถึงจะลงเรือนะคะ 4 ไม่ลงเรือที่มีผู้โดยสารมากๆค่ะ เพราะอาจจะทำให้เรือล่มได้ 5 ไม่ควรยืนหรือนั่งบริเวณท้ายเรือนะคะ เพราะอาจจะทำให้เรือเสียการทรงตัวและอาจทำให้พลัดตกน้ำได้ค่ะ 6 หากต้องเดินทางโดยใช้เรือเป็นประจำนะคะ ควรหัดว่ายน้ำให้เป็นนะคะ เพื่ออะไรคะเด็กๆ เพื่อให้สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้หากเกิดอุบัติเหตุค่ะ ทีนี้เรามาดูการขอความช่วยเหลือเมื่อเกิดเหตุร้ายหรืออุบัติเหตุกันนะคะ เด็กๆ บุคคลที่ควรขอความช่วยเหลือกันนะคะว่าได้แก่ใครบ้างค่ะ บุคคลที่1ก็คือพ่อแม่ผู้ปกครองหรือผู้ใหญ่ที่เราไว้ใจได้นะคะ บุคคลที่2ครูอาจารย์หรือผู้ใหญ่ในโรงเรียนค่ะ คนที่3คือเพื่อนรุ่นพี่ค่ะ ส่วนที่4ตำรวจหรือเจ้าหน้าที่บ้านเมือง และสุดท้ายคือหน่วยงานของรัฐและเอกชนกันนะคะ เวลานักเรียนจะขอความช่วยเหลือเมื่อเกิดเหตุร้ายหรืออุบัติเหตุนะคะ นักเรียนควรจะ ใช้วิธีแรกเลยดีไหมคะ อย่างเช่นตะโกนหรือร้องเสียงดังๆนะคะ เพื่อให้เขาได้ยินแล้วมาช่วยเหลือ ส่วนวิธีที่2นักเรียนอาจจะใช้โบกมือหรือใช้ผ้าโบกนะคะ เพื่อขอความช่วยเหลือก็ได้ค่ะ ส่วนที่3เราอาจจะใช้โทรศัพท์นะคะ โทรขอความช่วยเหลือที่หมายเลข 191 นะคะ เพื่อรับแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายกันนะคะ สิ่งที่สำคัญสำหรับเด็กๆนะคะ เมื่อเวลาเราขอความช่วยเหลือนะคะ อยากให้ทุกคนมีสตินะคะ และเตรียมความพร้อมนะคะ เพราะถ้าหากเกิดเหตุร้ายหรืออุบัติเหตุได้ เราจะได้ขอความช่วยเหลือได้อย่างรวดเร็วค่ะ เด็กๆคะคุณครูมีเครื่องหมายจราจรที่ควรรู้มาฝากเด็กๆกันนะคะ เพื่อให้เพิ่มเติมจากการเดินทางทางบกและทางน้ำนักเรียนก็ต้องรู้จักเครื่องหมายจราจรกันด้วยค่ะ เรามาดูเครื่องหมายที่1กันนะคะ เด็กๆรู้จักไหมคะ เครื่องหมายนี้คือห้ามเลี้ยวซ้ายนะคะ ที่ห้ามเลี้ยวซ้ายก็คือห้ามมิให้รถเลี้ยวไปทางซ้ายค่ะ เอามาดูเครื่องหมายที่2กันค่ะ อันนี้คืออะไรคะ เก่งค่ะ ห้ามเลี้ยวขวานะคะ ก็คือห้ามมิให้รถเลี้ยวไปทางขวานะคะมาดูส่วนที่3กันค่ะเด็กๆ อันนี้คือ ห้ามรถจักรยานนะคะ ก็คือห้ามให้รถจักรยานผ่านเข้าไปในเขตทางที่เราติดตั้งป้ายค่ะ อย่างที่4ห้ามคนนะคะ ก็คือห้ามคนผ่านเข้าไปในเขตที่ติดตั้งป้ายนะคะ เครื่องหมายที่5คือห้ามเข้าค่ะ ที่ห้ามเข้าก็คือห้ามมิให้รถทุกชนิดนะคะ เข้าไปในทางที่เราติดตั้งป้ายค่ะ และสุดท้ายคือป้ายหยุดนะคะ ก็คือรถทุกชนิดต้องหยุดนะคะ เมื่อเห็นว่าปลอดภัยแล้วจึงให้เคลื่อนรถต่อไปด้วยความระมัดระวัง อันนี้คือเครื่องหมายจราจรนะคะ ที่เด็กๆควรรู้นะคะ ทีนี้คุณครูมีคลิปนะคะ เกี่ยวกับอุบัติเหตุบนท้องถนนนะคะ เดี๋ยวเด็กๆไปชมคลิปกันเลยค่ะ
อุบัติเหตุบนท้องถนน เฮ้ย ทำไมพ่อมารับช้าจังเลยอ่ะ
ใช่แล้ว
อืม ฮะ
ฮะ
อะ
เกิดอะไรขึ้นล่ะคะคุณพ่อ ทำไมเสื้อคุณพ่อมีรอยเลือดเต็มไปหมดเลยอะ
มีอุบัติเหตุรถชนกันนะลูก ตรงทางแยกก่อนถึงโรงเรียนของลูกตรงนี้ไง พ่อเลยช่วยคนเจ็บ แล้วก็รอจนกว่ารถพยาบาลจะมาน่ะ ถึงได้มารับเราช้ายังไงเล่าเจ้าตัวแสบ
<laughs> คนยืนอยู่เต็มเลย ยังมีรถจอดอยู่เต็มเลยล่ะค่ะคุณพ่อ
เดี๋ยวนี้แถวบ้านเราเกิดอุบัติเหตุบ่อยจังเลย เมื่อวันก่อนก็มีอุบัติเหตุ ฟ้ากับพายุยังช่วยชีวิตเขาไว้ด้วยนะคะ มีอุบัติเหตุบ่อยๆแบบนี้ไม่ดีเลยนะคะ แล้วเราพอจะมีวิธีแก้ไขให้อุบัติเหตุลดลงบ้างไหมล่ะคะคุณพ่อ
มีสิลูก
หืมทำยังไงเหรอคะคุณพ่อ
นั่นสิคะ ฟ้าก็อยากรู้เหมือนกันน่ะ
ทุกคนฟังนะ ง่ายๆเลย ทุกครั้งที่เราจะขับรถยนต์ สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งทุกที่นั่ง หากต้องเดินทางไกลก็ควรหยุดพักรถเป็นระยะ และต้องขับรถเคารพกฎจราจร ไม่ขับรถเร็ว ไม่ฝ่าสัญญาณไฟแดง ไม่ขับรถย้อนศร งดใช้โทรศัพท์ และต้องหมั่นตรวจเช็คสภาพเครื่องยนต์ อุปกรณ์ต่างๆในรถให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งาน
ถ้าทุกคนทำได้แบบนี้อุบัติเหตุก็คงไม่เกิดขึ้นนะคะ
แล้วลูกรู้ไหมว่าสาเหตุสำคัญของการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุมาจากอาการหลับในไง
จากอะไรเหรอคะ
ก็ถ้าร่างกายของเราอดนอน พักผ่อนไม่เพียงพอ จะทำให้สมองเฉื่อยชา การตัดสินใจไม่ฉับไว มีโอกาสสูงจะวูบหลับได้ยังไงเล่า
แล้วอาการหลับในเนี่ยมันเป็นยังไงเหรอคะคุณพ่อ
คนที่มีอาการหลับในจะขับรถส่ายไปมาออกนอกเส้นทาง หนักศีรษะ รู้สึกเหนื่อยล้า หงุดหงิด กระวนกระวาย ใจลอยไม่มีสมาธิ จำไม่ได้ว่าขับผ่านอะไรมาบ้าง ช่วง 2-3 กิโลเมตร หาวบ่อย หนักหนังตา ตาปรือ ลืมตาไม่ขึ้น ถ้ามีอาการแบบนี้ให้หาที่ปลอดภัยจอดนอน อย่าฝืนขับต่อไปเด็ดขาด รู้ไหมเด็กๆ
ถ้าทุกคนทำได้เหมือนคุณพ่อ อุบัติเหตุก็คงลดลงเยอะเลยนะคะพี่ฟ้า
จริงที่สุดเลยน้องพายุ
อย่าลืมนะ หากเกิดอุบัติเหตุที่เกินความสามารถของลูกๆ พี่ฟ้าและน้องพายุต้องโทรแจ้ง 1669 โทรฟรี แต่ว่าอย่าโทรเล่นเด็ดขาดนะ <laughs> สรุปข้อควรรู้ก่อนโทรไป 1669 เป็นอย่างไร การโทรไปแจ้ง 1669 ผู้โทรควรให้ข้อมูลที่ชัดเจนว่าเป็นอุบัติเหตุอะไร มีผู้บาดเจ็บในลักษณะใด บอกสถานที่เกิดเหตุและจุดเกิดเหตุให้ชัดเจน บอกเพศและอาการ รวมถึงจำนวนผู้ป่วยด้วย บอกอาการ บอกระดับความรู้สึกตัวของผู้บาดเจ็บ บอกถึงความเสี่ยงต่างๆ ที่อาจเกิดซ้ำ เช่น อยู่กลางถนน รถติดแก๊ส บอกชื่อผู้แจ้งและเบอร์ติดต่อ ช่วยเหลือผู้บาดเจ็บในเบื้องต้นตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ได้ รอทีมกู้ชีพมารับผู้ป่วยนำส่งโรงพยาบาล นี่คือข้อควรรู้ต่างๆ ก่อนโทรไปแจ้ง 1669 การขับขี่อย่างปลอดภัย ส่วนการขับขี่อย่างปลอดภัยนั้น ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือจักรยานยนต์ ผู้ขับขี่ต้องเคารพกฎจราจร ไม่ขับเร็ว ไม่ฝ่าไฟแดง ไม่ขับย้อนศร คาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งทุกที่นั่ง หากขับรถจักรยานยนต์ต้องสวมหมวกนิรภัย ง่วงไม่ขับ เมาไม่ขับ งดใช้โทรศัพท์ และขับขี่รถอย่างมีสติทุกครั้ง และความปลอดภัยจะเกิดขึ้นกับทุกคนบนท้องถนน
เด็กๆไปดูคลิปวิดีโออุบัติเหตุบนท้องถนนกันแล้วนะคะนั้นคุณครูก็อยากจะบอกกับเด็กๆด้วยนะคะว่าอุบัติเหตุจากการเดินทางอะค่ะเป็นสิ่งที่เราสามารถป้องกันได้นะคะหากเราไม่ประมาทและรู้จักระมัดระวังและก็ปฏิบัติตามกฎระเบียบต่างๆก็จะทำให้การเดินทางนะคะได้อย่างปลอดภัยค่ะเด็กๆคราวนี้คุณครูฝากให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดท้ายบทนะคะใน Word Wall ทั้งหมด 10 ข้อค่ะ โดยวิธีที่ 1 แคปหน้าจอโทรศัพท์นะคะ 2 ให้กดคำว่า Leaderboard 3 กรอกชื่อจริงและเลขที่ เด็กๆอย่าลืมทำส่งกันมาให้ครบกันนะคะ แล้วสัปดาห์หน้ากลับมาพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ